สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้านี้ก็ จะมีเรื่องนะครับเรื่องอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือมีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิป อยากจะให้อัปเดตเกี่ยวกับการปลูกอะโวคาโด ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่ง ที่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดเดียวกัน กับผมนะครับ ที่อยู่จังหวัดขอนแก่น อยากจะให้ อัปเดตหรือว่าการ ผสมดิน การปลูกทุเรียน ปลูกยังไง ให้ทุเรียนโตนะครับ ผมก็จะพาไปดู ในเรื่องของการผสมดิน ในเรื่องการปลูกนะครับ มีอยู่สองเรื่อง ก่อนอื่นนะครับ เดินผ่านต้นมะนาวต้นนี้ก็ต้อง มาดู การพัฒนาการเจริญเติบโตของลูกมะนาว คลิปก่อนที่ผมให้ได้รับชมก็ ตอนนั้นก็ลูกยังไม่โตเท่าไหร่ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะนะครับ เนี่ย เป็นมะนาวที่ตอนมาจากบ้านเนาะตอนมาจากต้นแม่ที่บ้าน ก็ติดลูกเยอะนะครับติดแม้กระทั่งปลายกิ่งเนี่ยตามปลายกิ่งนะครับมีไปทั่ว นี่ครับ ก็ดกเนาะ การปลูกมะนาวก็อย่างที่ผมเคยนำเรียนไปนะครับ ถ้าเรามีกากมะพร้าวนะครับกากมะพร้าวที่เราขูด ขูดเอา เอาน้ำนะครับคั้นเอาน้ำกะทิเนี่ย เราก็มาใส่ที่โคนต้นเนาะอันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งในการที่จะทำให้มะนาวดกนะครับเนี่ยดกมากๆนะครับดูข้างในจะรู้ เพราะว่ามันติดอยู่ที่ใบเนาะ ครับ ดูดูดีๆก็จะจะเยอะมากนะครับ ออกเยอะมาก อ่ะมาดูอะโวคาโดนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา อ่ะก็เป็นอะโวคาโดต้นที่ผมได้ซื้อมาจาก งานวันเกษตรภาคอีสาน ซึ่งเขาจัดขึ้นที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็มีการนำมาปลูกตรงนี้ เป็นการปลูกทดแทนต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง ที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ต้นทุเรียนต้นนั้นก็ โดนพายุนะครับโดนลม กิ่งหัก แล้วผมก็มาฟื้นฟู แต่ฟื้นฟูไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่ากิ่งเขาหัก น่าจะติดเชื้อเนาะติดเชื้อ ก็เป็นต้นที่สวยนะครับต้นทุเรียนตรงนี้ พอ พอไม่อยู่เนาะผมก็นำอะโวคาโดมาปลูกแทนนะครับ ซึ่งผมไม่มีอะโวคาโดที่เป็นกิ่งที่เขาทาบนะครับ ผมไปซื้อมาเป็นกิ่งทาบนี่ครับ เป็นบูทเจ็ดนะครับ สายพันธุ์บูทเจ็ดนะนี่อันนี้เป็นกิ่งทาบที่เขาทาบมา อันนี้เป็นเป็นตอนะครับตอพันธุ์เนาะตอพันธุ์ ที่ใช้เป็นตอพันธุ์ ปลูกแรกๆต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับตอนนี้ก็ต้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะประมาณนิ้วกว่านะ แรกๆกิ่งตรงนี้นะครับกิ่งตรงนี้มันก็ เรียกว่า ไม่แข็งแรงนะครับไม่แข็งแรงมันโน้มมาผมก็ใช้ไม้ไผ่สองตัวมามัดใส่กันแล้วก็ค้ำยันเอาไว้นะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้น ก็ใช้ไม้ไผ่ตัวหนึ่ง มามัดตรงนี้นะครับมัดตรงนี้อันนี้ครับเอาไม้ค้ำเอาไว้ ก็จะให้เขาขึ้นตรงๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้นแล้ว ส่วนกิ่งนี้แต่ก่อนก็ยังเล็กอยู่นะครับเนี่ย เล็กมากตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับต่อไปมันจะเป็นพุ่มเนาะเป็นพุ่มเป็นพุ่มออกมาฝั่งนี้ นะครับ แล้วมันก็จะจะ balance กันเนาะมันก็จะไม่ไม่เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันก็จะเป็นพุ่มนะครับ ก็เริ่มสวยนะครับสวยขึ้นแล้ว การ การให้น้ำที่ผ่านมานะครับช่วงหน้าแล้งอะโวคาโดนี่ต้องการน้ำนะครับ ก็ให้มีความชุ่มตลอดเวลา ซึ่งอะโวคาโดต้นนี้ตั้งแต่ผมปลูกมา ไม่มีอาการใบไหม้นะครับไม่มีเลย เป็นการให้น้ำตลอดเวลานะครับให้น้ำมีความชุ่ม ขออภัยด้วยครับให้น้ำให้มีความชุ่ม อย่างสม่ำเสมอ นะครับไม่ให้ดินแห้งนะครับไม่ให้ดินแห้ง เขาก็จะไม่เกิดอาการใบไหม้เนาะทั้งๆที่ไม่ได้ ไม่ได้มุงผ้าสแลนแต่อย่างใดนะครับ ผมปลูก แบบกลางแจ้งนะครับกลางแจ้งโดนแดดโดนอะไร โดนความหนาวด้วยนะครับ ก็โตดีนะครับถือว่าโตดี ดินก็นี่ครับเป็นดินโคกของทุเรียนเก่าเนาะ นี่ครับเป็นดินหินลูกรังนะครับดินหินลูกรังผสมกับ ดินเศษใบไม้ แล้วก็ใช้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือปุ๋ยขี้ไก่ ก็จะมีปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมามาใส่ด้วยนะครับมาใส่ให้บ้างนะ แต่ตัวหลักก็คือปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็เศษใบไม้นะครับเศษกิ่งใบไม้ ใบไม้แห้ง เราก็มาใส่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับอะโวคาโด เนี่ย ผมก็มาทำคลิปให้ดู สำหรับท่านผู้ชมที่ ที่สอบถามเข้ามานะครับ ปีนี้ก็น่าจะจะพุ่งนะครับ เพราะว่ามีการถอดยอดอย่างต่อเนื่อง เป็นพุ่มที่สวยแล้ว ต่อไปไปดูทุเรียนนะครับ คลิปก็เริ่มยาวเนาะ ขออภัยด้วยนะครับหากว่าคลิปนี้มันยาวยาวมากๆนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนต้นที่มีปัญหานะครับ มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ตอนที่ผมปลูกมีแมงจีนูนมาลงนะครับ แบบใบ ค่อนข้างที่จะ เสียหายเยอะนะครับ ใบแทบจะไม่มี ผมเคยทำคลิปเอาไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เป็นมุ้งเนาะ มุ้งเขียวนะครับ ผ้าเขียวอย่างนั้นนะครับ มาทำครอบเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ดีขึ้นนะ เพราะว่าแมลงไม่เข้านะครับ ต่อมาก็ ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ เริ่มดีขึ้น ผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งให้บางให้โล่งให้โปร่ง นะครับ ตัดให้โปร่งเลย ตอนนี้ก็มีการถอดยอดขึ้นมานะครับเนี่ยถอดยอดขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ตัดออกโปร่ง นะครับ ตัดให้ให้ลมมันผ่านให้แดดส่องได้นะครับ กิ่งพวกที่เหลือมันก็จะโตเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โตนะครับ แต่ก็โต นะ โคนต้นใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่นิ้วนะครับ นะครับ ไปดูต้นที่ ผมได้ มีการผสมดินแล้วก็มีการแก้ไข นะครับ แล้วก็มีการทำคลิปเอาไว้ ให้สำหรับเพื่อนๆที่ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับ ให้ดูคือต้นนั้นครับ ต้นชะนี ต้นนี้เป็นต้น จันจันทบุรีเจ็ดเนาะที่ผมมาปลูกตรงนี้เพื่อนให้มาก็มาปลูกแซมๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่า มัน มันไม่ได้ห่างกันเนาะประมาณเกือบเกือบสี่เมตรนะครับ ผมก็มาปลูกแซมตรงนี้เลยนะครับ กับต้นนี้เนาะเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ โตขึ้น ก็ดูระบบรากนะครับเนี่ย เป็นทุเรียน จันทบุรีเจ็ดมีการแทงยอดออกมา อ่ะไปดูนะครับ เดี๋ยวเวลาจะยาว ต้นนี้นะครับ เป็นการทำคลิปการปลูกเอาไว้นะครับ ท่านผู้ชมที่ที่เป็นคน เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านที่มาคอมเมนต์ที่อยู่จังหวัดเดียวกันกับผม สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับ วิธีการปลูก วิธีการผสมดิน เป็นการปลูกทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อคลิป การปลูกทุเรียนสายพันธุ์ชะนี เพราะว่าต้นนี้เป็นชะนีนะครับ ที่ผมทำคลิปเอาไว้ ปลูกอย่างไร ต่อมาก็มีการแก้ไขนะครับ มีการแก้ไข เดี๋ยวผมจะหาจะจะให้ดูนะครับ การแก้ไขที่ผมได้แก้นะ เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูที่โคนต้น นี่ครับ โคนต้นประมาณนี้นะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูดินนะครับ ก่อนอื่น เราทำโคกมานะครับทำโคกเป็นนูนหลังเต่า จากนั้นก็นำต้นพันธุ์มาลงนะครับ ต้นนี้ก็จะมีลักษณะเป็น เป็นระบบรากนะครับ มันจะมีรากแบบนี้ รากที่อยู่ด้านข้างนะครับ รากที่มันออกด้านข้าง ข้างโคนต้นเนี่ยนะครับ แล้วรากตัวนี้นะครับ ต่อไปมันก็ไปมันก็คือรากพรเนาะเนี่ยมันเป็นพรออกไปนะครับเป็นภู ตอนที่ปลูกผมก็ ไม่ได้ไป อะไรมากมายนะครับ รากตัวนี้ มันจะออกมาด้านข้าง แล้วมาชนกับขอบถุง แล้วมันก็ดิ่งลงนะครับ ดิ่งลง จนไปถึงก้นถุง อพอไปถึงก้นถุงก็ไปต่อไม่ได้ มันก็ม้วนอยู่ในในถุงนี่แหละนะครับ เนี่ยรากนี้กับตัวนี้นะครับ รากนี้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่โตเนาะยังไม่ไม่มียังไม่เยอะนะครับยังไม่ยาว แต่ผมก็ตัดตัดปลายเนาะตัดปลายที่อยู่ก้นถุงตัดออกนะครับตัดปลายราก จากนั้น ผมก็นำมาปลูกนะครับ ก็ปลูกเลย ต่อมาก็ อาจจะมีการแทงยอดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันก็โตไม่ดีเนาะ ต่อมาผมก็ มาดูนะครับมาดูแล้วก็หาวิธีแก้ไข โดยการมารื้อนะครับรื้อรื้อดูระบบรากตรงโคนต้น ก็มาเห็นรากตัวนี้แหละนะครับสองตัวเนี่ยนะครับ ที่มันดิ่งลงที่ผมไปตัดนะครับ ตัดตัดที่ก้นถุงเนาะ แล้วมาตัดใหม่นะครับ โดยการตัดต่ำลงต่ำลงนะครับ <laughs> ต่ำลงไปจากผิวดินเนี่ยนะครับ ให้เหลือประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ที่มันลงไป ให้เหลือนิ้วหนึ่ง ตัดออกนะครับส่วนที่มันลงไป จากนั้นรากตัวนี้มันก็แตกใหม่เนาะแตกออกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นส่วนส่วนหนึ่ง ที่ทำให้มีการแทงยอด นะครับแทงยอดดี หรือไม่ก็เขาอาจจะตั้งตัวยังไม่ได้เนาะ เราก็ไม่สรุปนะครับ แต่เป็นการแก้ไขนะครับ สองรากนี้ผมตัด นะครับ ให้มันลงไปในดินประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็แตกด้านข้างใหม่ ถ้าเขาปลูกแบบ การขยายรากเนาะการขยายราก ถ้าเราแกะถุง รากที่อยู่ด้านข้างเนี่ย เราก็สามารถ นำรากพวกนี้นะครับ ออกมาแผ่ไปกับดินเราก็ทำดินให้มัน ให้มันต่ำกว่าตัวนี้เนาะแล้วเราก็นำรากที่อยู่ข้างถุงเนี่ยแผ่ออกแผ่ออกแล้วก็นำดินกลบนิดหน่อย อันนั้นก็ ก็ดีนะครับ อันนั้นก็ดีแบบขยายนะครับแบบแผ่ ขยายราก แผ่ออกด้านข้างแล้วดินดินกลบ แต่ตรงนี้ต้องยกให้สูงนะครับ อันนี้ผมมาแก้ไข แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมตัด ตัดรากที่เป็นที่เป็นพรเนี่ยนะครับ ก็ดูดินนะครับ ดินที่ผมผสม อ่านี่ครับ วันนี้ก็คงไม่ได้ให้น้ำนะครับเพราะว่ามีฝนตกไปมาเมื่อวันก่อนเนี่ยดินยังชุ่มอยู่ ดินยังชุ่มอยู่เนาะ เนี่ย นี่ครับถือว่าชุ่มนะครับ ตรงโคนต้นชุ่มประมาณนี้ ตรงขอบก็จะชุ่มกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นลักษณะหลังเต่าเนาะ ความชุ่มมันจะค่อยๆค่อยๆหายไปจากข้างบนนี่แหละนะครับ มันก็จะหายไปมันก็จะหายลงไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ไม่ได้ให้น้ำนะครับอันนี้ ไม่ต้องให้น้ำดินที่ผมผสมก็คือดินหินลูกรังนะครับ ดินหินลูกรังดินเศษใบไม้นะครับ ที่ผสมในคลิปนะครับ ดูคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปพูด มันอาจจะเป็นการที่ว่ามันซ้ำเนาะมันซ้ำ นะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างดินหินลูกรัง ดินเศษใบไม้นะครับแล้วก็จะมีมูลขี้วัวแห้งด้วยนะครับมาผสมใส่ ส่วนข้างล่างมันก็จะมีสตาร์เกิลจีเนาะที่ผมใส่ไปนะครับสตาร์เกิลจี แล้วก็จะน่าจะมี ปูนนะครับ ปูนขาวเนาะปูนปูนโดโลไมต์นะครับไม่ใช่ปูนขาว ปูนโดโลไมต์ด้วยนะครับอรอบนั้นนะที่ผมใส่ไปนะครับผมผมก็จำมันนานนะครับมันนานแล้วทุเรียนต้นนี้ก็สามปีแล้วนะสามปีกว่านะครับ ก็ ดูคลิปนะครับกลับไปดูคลิปได้ ใบลำไยนะครับ ส่วนหนึ่งใบลำไยแห้งที่ผมนำมา นำมาขยายโคก นะครับนำมาเสริมโคกให้เนี่ย ก็ถือว่าดีดีมากๆครับใบลำไยแห้งนะครับ นำมาคลุกกับดินทำโคกเพื่อให้ดินเกิดมีความร่วนซุยมีธาตุอาหาร นะครับ อ่าเป็นอินทรีย์ในดินเนาะ จะมองว่าที่ผมมาตัดเนี่ยตัด ตัดกิ่งตัวนี้นะครับ ที่มันออกมาเนาะที่มาทับเนี่ยนะครับ ถ้ากิ่งมันยาวเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกให้เลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งให้มันเป็นยอดยอด ยอดที่ออกมาปลายยอดแทน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เริ่มออกมามียอดแล้วนะครับ ที่ผมตัด ตรงยอดประธานที่มันฉิงแข่งกิ่งประธานขึ้นไป ผมก็ตัดตรงนั้นเพื่อให้ยอดประธานขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดใหญ่ยอดโตเลยเนี่ยพุ่งนะครับพุ่งเลย ถือว่าเป็นทุเรียนที่สวยนะครับ ที่สวยแล้วก็เป็นทุเรียนที่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ อาการที่ว่า รากเน่านะ รากเน่าหรือว่าปัญหาในเรื่องของ เชื้อรานะครับ เชื้อราเข้าต้นเข้ากิ่งไม่ค่อยมีนะครับต้นนี้ถือว่ามีน้อยมากนะครับ ก็แทบจะไม่มีเลยก็ได้ นะครับแต่ก็เป็นบ้างเป็นเชื้อราจุดสาหร่ายเนาะที่มันเข้าตามตามกิ่งนะครับ เนี่ย เนี่ยแบบนี้นะครับ จุดสาหร่ายเนี่ยอันนี้หายแล้วนะครับ กิ่งมันจะแตกแตกรอบๆอันนี้ก็พ่นยา ผมก็ใช้เป็นเป็น copper นะถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ copper เลยนะครับ ถ้าหน้าฝนก็ใช้เป็นไตรโคเดอร์มานะเราพ่นที่ต้นนะครับที่ต้นที่ใบที่กิ่งพ่นไปหมดนะครับ ก็พยายามแต่งทรงพุ่มให้ แต่งกิ่งให้โล่งข้างในจะดูโล่งนะครับข้างในจะดูโล่งแต่ข้างนอกใบมันจะเยอะนะครับ เนี่ยผมแต่งเรื่อยๆนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ นะครับ ดูจะจะมีความสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ แบบมากๆเลย ถ้าเราดูนะครับดูแบบนี้ดูทรงพุ่ม รอบๆนะครับ เป็นชะนีนะครับ สวยมากนะครับสวยมากๆเลย ใบเริ่มโตขึ้น นะครับ ยอดแทงตลอด คือแทงเท่าที่ผมปลูกเนี่ยต้นนี้นะครับ เขาจะมีการแทงยอดที่ว่า แป๊บเดียวแทงยอดแป๊บเดียวแทงยอดนะครับ มันอาจจะมีความสมบูรณ์ที่ ที่ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ แรกๆเขาอาจจะสมบูรณ์อยู่แต่เรามาปลูกมันอาจจะ มีการ ผิดพลาดไปอย่างที่ผมกล่าวมานะครับ ก็มาแก้นิดนึง นะครับ จากนั้น ต้น พอตั้งตัวได้ที่ก็อาจจะ มีความที่ว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการแก้นะ ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งนิดนึง ก็มีการปลูก ปลูก ต้นกล้วยปลูก ต้นไม้นะครับผมก็นำมาปลูกตรงที่ที่ได้ปรับเอาไว้นะครับ ที่ถมเอาไว้เนาะ อ่าก็มีการทำรั้วนะครับรั้วก็ยังไม่เสร็จหรอกนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เสร็จเสร็จแล้วอ่าฝั่งฝั่งด้านนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ฝั่งด้านโน้นนะครับอ่าดินมันยังไม่อยู่เนาะ เพราะว่ามันสูงจากที่นานะครับ อ่าผมก็เลยเอาไว้แค่นั้นก่อน เดี๋ยวรอให้ดินมันแน่นๆกว่านี้ก่อน ค่อยมาปักให้ครบนะครับ ฝั่งนั้นแล้วก็เดินลวดหนามเสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ยเดินมาแล้วนะครับ เนี่ยปลูกกล้วยปลูก มะพร้าวมะพร้าวตัวนั้นก็เริ่มแทงยอดเนาะใบแห้งตอนนั้นเนี่ยเริ่มติดนะครับ เริ่มติดแล้ว นะก็มีการพรวนดินให้ โอ้คลิปยาวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามา แล้วก็มารับชม ทุกท่านนะครับ ที่มาชมเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ